สวัสดีครับนักเรียน มาพบกับครูสิงหาจากโรงเรียนวัดสนามนอก ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คุณครูได้สอนอวัยวะภายนอกไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการดูแลอวัยวะภายนอกกันนะครับ อวัยวะภายนอกทุกอวัยวะมีความสำคัญหมดนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนรู้ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการดูแลอวัยวะของตนเองได้อย่างถูกต้องนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลย เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอกไปแล้วนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกเช่นกันนะครับ เรามาเริ่มที่การดูแลรักษาผมและศีรษะกันเลยครับ ควรสระผมให้สะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง และควรเช็ดผมให้แห้งอยู่เสมอนะครับ เรามาต่อกันที่การดูแลรักษาผิวหนังนะครับ การดูแลรักษาผิวหนังนะครับ เราควรอาบน้ำฟอกด้วยสบู่ให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย ถูขี้ไคลตามซอกคอ แขนแล้วก็ขานะครับ แล้วก็ล้างตัวให้สะอาด อย่างน้อยเนี่ยวันละสองครั้ง และสวมเสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้นนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับ กับการดูแลรักษามือ เท้า และเล็บนะครับ เริ่มกันที่มือก่อนเลยนะครับ มือควรล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร หรือหลังการขับถ่ายทุกครั้งนะครับ ต่อไปครับ เท้า เท้าเราควรล้างเท้าและก็เช็ดเท้าให้แห้งทุกครั้ง หลังกลับจากนอกบ้านนะครับ สวมใส่ถุงเท้าและรองเท้าที่สะอาดนะครับ เล็บ ควรตัดเล็บมือและเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอนะครับ มาลุยต่อกันเลยนะครับนักเรียน กับการดูแลรักษาตานะครับ การดูแลรักษาตา ควรระมัดระวังไม่ให้ฝุ่นหรือสิ่งสกปรกเข้าตานะครับ การอ่านหนังสือ ควรอ่านในระยะที่เหมาะสมและมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับ ต่อด้วยการดูแลรักษาหูกันต่อเลยนะครับนักเรียน การดูแลรักษาหูนะครับ ควรระมัดระวังไม่ให้น้ำเข้าหู ไม่ใช้ของแข็งแคะหู ควรใช้ผ้าสะอาด เช็ดทำความสะอาดบริเวณใบหูเป็นประจำนะครับ และไม่ควรอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากจนเกินไปนะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เรามาต่อกันที่การดูแลรักษาจมูกกันต่อเลยนะครับ การดูแลรักษาจมูก ไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆ ไม่ใช้นิ้วมือหรือของแข็งแคะรูจมูก ใช้ผ้าสะอาดเช็ดทำความสะอาดจมูก และรูจมูกเบาๆเป็นประจำ หากต้องอยู่ในที่ที่มีฝุ่นละอองมากๆนะครับ ควรใช้ผ้าปิดจมูก โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีเชื้อโรคไวรัสโควิดนะครับ ระบาดอยู่ นักเรียนเวลาออกนอกบ้าน หรืออยู่ในที่ที่มีผู้คนแออัดนะครับ นักเรียนควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง ฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อ และการแพร่ระบาดเชื้อนะครับ ช่วยๆกันครับ ต่อกันเลยนะครับ กับการดูแลรักษาปาก ลิ้น และฟัน การดูแลรักษาปาก ลิ้น และฟัน อวัยวะในช่องปากได้แก่ลิ้น ฟัน และเหงือกนะครับ เป็นอวัยวะที่สำคัญ จึงควรดูแลรักษาอย่างถูกวิธี เพื่อให้อวัยวะต่างๆทำงานเป็นปกติดังนี้ หนึ่ง แปรงฟันให้ถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้ง เวลาเช้าและก่อนเข้านอน หรือหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ สอง ควรแปรงลิ้นให้สะอาด เพื่อป้องกันการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย สาม ใช้นิ้วมือนวดเหงือกทุกครั้งหลังแปรงฟัน สี่ ไม่ใช้ฟันกัดของแข็งหรือของที่มีความเหนียวมาก เพราะจะทำให้ฟันหักหรือบิ่นได้ ห้า หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด เช่น ลูกอม อมยิ้ม และไม่ดื่มน้ำอัดลม เพราะจะทำให้ฟันผุ หก ควรไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพปากและฟันเป็นประจำนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ลักษณะหน้าที่ และการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกแล้วนะครับ ครูก็มีใบงานให้กับนักเรียนได้ทำด้วยนะครับ นักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้ว สามารถถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มประจำชั้นได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ